เฮ้ย ข่อยก็เมื่อยข่อยไม่กินรอละ เบิ่งดูข่อยนี่เห็นไปทางใด แม่นบ่นี่
อืม
มาค่ะ สู้ค่ะ ยังไหวค่ะ เพื่อนๆนี่เฝ้าเมื่อยเด้อค่ะ เพื่อนๆนี่เฝ้าเมื่อย อย่าเฝ้าเมื่อยก่อนข่อย ข่อยผู้ขุดข่อยยังบ่เมื่อยอยู่
เห็นแต่ข่อยขุดจังสิก็อย่าว่าอย่าบ่ถมเลยพี่น้องแต่ข่อยก็เคลียร์ลงให้เพิ่นอยู่เด้อในป่าในดงก็ได้ โดยเฉพาะใน ทงไร่ทงนาข่อยถมคู่ขวยเด้
บ่อยากถ่ายเบิ่งค่ะมันถึง
อืมแล้วถ้าได้ตอนได้จังซี่ครับเอ้ย เลิกบ่
ไม่เห็นเบิ่งก่อน เห็นเหรอ มาค่ะมาเบิ่งรูปสูมมันดู มันสิตัว น่ารักบ่ เอ้ยดีดมาอีกละ บ่ใหญ่ไปไหนค่ะปลาดิ